อ้าวมาเล่นด้กันไหมแม่สาวน้อยไหนๆก็ผ่านมาแล้วให้พิซซ่าแซมซะหน่อยแล้วกันนะแซมบี้เขากลับมาแล้วนะแมวันเนี้เหนื่อยจริงๆมากอดเีซิวันนี้ได้ข่าวว่าเธอให้ของกับแซมใช่ นี่ไปนอนนอกบ้านเลยเอะไม่นะตัวเองเอตัวเองเข้าใจผิดแล้วนะไม่ใช่แบบนั้นนะอืมพิซซ่าที่แฟนนายให้อร่อยมากเลยเพื่อนฝากขอบคุณด้วยแล้วกันนะอขขอ,ขอให้เสียงภาษาไทยโดยครูสตูดิโอขอบคุณทุกท่านที่ฟังอย่างเพลิดเพลินนะคะต่อไปนี้ก็ขอฝากผลงานไ้ด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะ